ป๊าดโถพี่น้องกุ้งเป็นตาสะอ่อนเบิ่งแน่หมู่เจ้าว่านี่ กุ้ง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 หลายโพดโพอันนี้สิขัวได้พี่น้องจ๋าเลือกเรียบร้อยเนาะจะคั่วแต่ว่าส่วนที่เลือกอ่าจะก้อยกับแช่น้ำเกลือไว้อยู่เนี่ยเนาะใส่เกลือลงไปแช่น้ำเกลือก่อนสิก้อยเพราะว่าก้อยดิบฆ่าเชื้อก่อนแช่น้ำเกลือแล้วก็จังสิล้างอีกทีนึงเนี่ยเบิ่งนะกุ้งมันมีแต่ตัวใหญ่มีตัวอีพ่ออีแม่กุ้งเยอะมากสิก้อยกินกับผักนี่อันนี้จะเป็นสะเดาของเราเนาะสิก้อยกุ้งกินกับลวกสะเดานะจ๊ะอันนี้เราจะก้อยกุ้งนะจ๊ะแต่เราจะตำเพอกุ้งมันตัวใหญ่พี่น้องผ่านการแช่น้ำเกลือเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกป่นลงไปเลยอืมตามด้วยข้าวคั่วตามด้วยผงมหัศจรรย์ลงไปครึ่งช้อนหลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้าลงไปอือหือแล้วบ่าวหมีก็จะใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ตามด้วยมะกอกหอมๆเปรี้ยวๆหลังจากนั้นแล้วก็โคเลโคเลเข้ากันหืมท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักกินดิบก็กินดิบผู้ใดอยากคั่วก็คั่ว
ข่อยบ่หับเด้อข่อยบ่ โอ้ยมันสิเจ็บอีหยังหับ บ่เจ็บผมกะ
เราจะตำให้มันเข้าเครื่อง
จังถึง
หลังจากนั้นก็ใส่หอมลงไปต้นหอมผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่ลงไปใส่เยอะๆอื้อหือ อืม ปาดอันนี้บ่ได้ก้อยเบิดเด้พี่น้อง ส่วนหนึ่งก็ขัวอยู่
มาเลยงอกงอกงอกจน เฮ้ยงัวเข้ามาเลยเด้อเฮ้ย
ว้าว
จัดการเด้อ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บพี่น้อง ผู้ใดมักดิบกะ กินดิบผู้ใดมักสุกก็เอาไปขัวเนาะ
นี่ยกจานแล้วรุ่นอันนี้เจ้า
เบิ่งในพี่น้องจ้า
จานแล้วอ่ะ
อือหือ นี่
จานมันจ๋า
ก้อยกุ้ง เดี๋ยวสิตักไปขัวพี่น้อง ส่วนที่เหลือหลังจากที่ก้อยก็เอามาขัวพี่น้องจานี่ กุ้ง ขัวใส่ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูด ตะไคร้นะจ๊ะ หอมๆ ใส่รสดี
อันนั้นแล้วอยู่ในสังกะแล้วว่า
อืม
เห็นไหม
เมนูอาหารเที่ยง
เราซื้อเราชวนเที่ยวเราไป อืมมีน้ำเนื้ออีก จัก มีบุญแจก
อันนี้จะเป็นก้อยขัวพี่น้องจ๋า ก้อยแล้วมะขัว อุ้ยหอมพี่น้องจ๋าทะลุจอนะจ๊ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ากันเลย
อันนั้นใส่กระซ้ำเป็นอย่างนั้น
ป้าดพี่น้อง อันนี้ก้อยดิบ ก้อยสุก อันนี้คั่ว อันนี้ปลา อันนี้ก็อีปูเมนูบ้านๆ อื้อหือ
ก่อนจ้ะ
เอ็ว่าจะคือเฮ็ดแพมอนบ่แม่นบ่
แค่ตะลุดน้อย
ผักก็มีทั้งมะเขือ มีทั้งผักชี ผักสลัด
สบายดีจ้า
แล้วก็ ดอกสะเดาหัวปีบางแน่
สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงโพทั้งนั้นโพต้องระบบกินน้ำ
เมื่อไรปะ หาประจองห้องกินข้าวของมึง
ดอกสะเดาหน้าบ้านบ่มีไปเกาะ
เจ้าเจ้าหัวกระเทียม
บัดกินจังไปหา
ลืมเลย
ใบมันก็มี เดี๋ยวมันก็แซ่บคนละแบบพี่น้องคันดิบแล้วมันสินิ่มกว่า มันสิบ่แข็ง แล้วแล้วกินจำปากินพวกก้อยมันขาดกระเทียมบ้างอืม
ข้าว มากินแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวมามันตักปากเลย
มันนี่ก็แดดๆขึ้นๆ
ลมยะยะ
มื้อแรงว่าสิพากันไปไต้อันอันนี้อยู่ อีปูแป้นอยู่ เนี่ยมาขายวันอาทิตย์ พอกันไปวันเสาร์มันเสียน่ะ
มันตายปะ
ก็บ่จ่ายครั้งวัน
เพชรยังมาเอาลูกโดดมัน
กินกับผักชีลาวเข้ากันเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชม
คนหาประเทศ
หิวข้าวจนลืม
อืม
ลมอีกแล้ว
หนาวเข้ามา
ลมมันหนาวอีกแล้ว
บอกจ้อยเลยค่ะ มาว่า
ไม่รู้
เออไป มาเออ
ยังบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องยังตักบ่ได้เบิดเนี่ย กุ้ง
ติดเด้อค่ะ
ของเราหลายดีเนาะ
หลาย
สงสารไม่จะกุ้ง
เบิ่งแม่พักมาล่ามลงถึงเพิ่นแล้วนะเขาอย่างเงี้ยคือประกอบนี่
ว่า น้องแล้วอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีทั้งเกษตรมีทั้งป่าเนี่ยยัง
แหน่
นะ
แหน่ก็มี
พายเจ้าหนึ่งอีกเทิงแห้งกว่าของเรา
เฮ้ยกี้ก็ได้
อยู่ห้อยจุปฏิลายขายเทิงก่อน
อืมเอาลงกินหน่อย มันเสียไปจากมันเสียตามน้อง
บ่เป็นห้อยนกแต่บ่ห้อยปกป้อง
อืมนั่นนะ
เขาบ่มักจะเอาเป็นทหารเนาะ
หอยกินน้อยหางเงาหน่อย
มีสอนพัฒนาพัฒนามัน แล้วก็บ่ค่อยกินบ่ค่อยนะ
ว่าเขาจะ ลวกกัน
ไม่จะค่อยแล้วไปสอน ยามแรกเว้นบ่ปีแล้วเอาไปสอนเนาะ สอนก็บัดเดี๋ยวกูว่า
ถ้าไม่จะพาย เขาบ่ลวกกัน พายก็บ่ได้
แล้วบ่ได้มีแยงสอนแยงเขียวนอนนิบน้อยๆเนาะ พาลานจำว่างเขาสอนก็พอได้กินเยอะ
ทุกอย่าง
มันบ่เป็นดอกง่าย ดอกมันคือ ต้นไม้เยอะมากครับดอกดอกสิบ ก้อยกุ้งมันต้องกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ใหญ่ มะเขือ
ร่มก็ได้
ยังพ่อใหญ่ใครเรากินแล้วหรอบ่
ลูกน้องเรามาเห็นงานนะ จริงๆลูกน้องเราบอก
ผู้ใดก็ไปจะเสียก็
ลูกน้องเจอ
ถึงแล้ว
ตอนท้ายขึ้นมานะ
เที่ยวไปหาคุณลุง
ก้อยกุ้งใส่มะกอก
อืม
เสียงลมเลยพี่น้อง ลมบัดช่วงนี้ ใบไม้ร่นโคบโคบ เดี๋ยวย้ายมาซ้ำสิกวดอีก
ว่าหนึ่งเลย
แล้วกวดแล้วเต็มหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่มปวดมันยังว่ามันล้นเบิด ประกวนน่ะหัวอยู่หันได้มันปะหัน
แล้วสิมาเมื่อไหร่
เดี๋ยว มันก็คือ มันคือเขา
อันนี้มันก็ไข่นะแต่ว่า
มีวันจันทร์บอก
ไข่มันลงอ่องมันอยู่ใน
ว่าวันจันทร์เนาะพี่เขา
มีอะไรมึง
ประตูน้อยๆเต็มอยู่อันกระเตี้ยวอยู่ได้อยู่เนาะ
มันยังกำลังบ่ทันได้อันนี้ออกอันนี้เห็นบ่ไข่
เออมันจะออกมาอยู่นะอันนี่เลย
มันจะสามบอก มันจะสองจะสามอ่ะ
แต่อันนี้ก็นอนแล้วลง
อยู่วัดวัดที่อยู่วัดงานก็ วัดจะโคอยู่นะ วัดไม่ผ่านใหญ่นะบอก วัดมีพระใหญ่อ่ะ พระใหญ่อยู่วัดจะล้ม พระใหญ่นะพระใหญ่วัดจะเทิงพระพระใหญ่นะว่าตัวในทางงานเขาทำนี่
อืม
จะอยู่อันพระจะเทิงที่ วัดจะเทิงที่
วัดตัวลุ่มนั้นเป็นวัดป่าเพราะมีต้นไม้
อืมเป็นวัดป่า
มันกว้างเลยตัวนั้นนะ
โอ้โห เขาเขาไปเบิ่ง ไปหาคนนะเมื่อวาน
ลวกสะเดา
เป็นแต่เขามันห่มมันเย็นดีมันห่มไม่ง่าย
ลงไป ชอบไปตอนนั้นเขาคือ มันส่งไม่ง่ายส่งไม่ง่ายตอนนี้ตอนเขาเที่ยงแล้ว
ตอนค่ำวัดตัวชั่วโมงลงทางประตู
ตอนบ่ายอ่ะ
เมนูนี้มันต้องกินกับผักเนาะ
ผักหลายๆ
อืม คันมึงผักบ่แซ่บแล้ว
โดนหนวดหนอมเสียบ แต่เอาพวกกล้วย ตำตำตำ
บ้านนี้แต่ผู้ชายผัดแกงของอ่ะ
ได้ผมไปกินกุ้งกับกินปลากับแป้
อร่อยเนาะ
พากันคนหูกตำหูกพี่น้อง อย่ามาคนหูก
เครื่องและนับแล้ว
อันโตนเอาไปใส่ก้อนกันยังเพิ่นเบิดช้ำ
คือสิบ่แล้วดอก ไปนั่งแซ่เฮือนหลังนั้นหลังนี้อยู่
เอาของก็ขึ้นแซนเอาน้ำใส่มาขึ้นมันข้าวโพด นี่อะไร
ครบ
อันเขาเขาถามว่าอยู่ไปจะหาตะกอน
เราไปบอก
ไปในจังหวัดเราหาของวันไปแซ่บไป เราสิมานำ
บ่ม่วนบ่จะไป
กระเพาะเราขึ้นบอก
เรากินกุ้งแล้วเราก็ไม่ได้เป็นหยังดอกตอนอยู่เฮือนนะตอน
เฮ็ด
ไปเด้อ
ไปฮอดกลางทางแล้วเราเป็น
กุ้งนั่นแหละ
ก้อยกุ้งก็ชวนมาวาง
อืมก็เดี๋ยวเขาว่ากระเพาะขึ้นย้อนกินกระแปะ
กินกุ้งเรากินก้อยกุ้งฮิ
ตัวเท้าเอาเลยนะ
เออ
พวกที่ กินพวกพวกพวกบริไปกินพวกที่เราแห้งแบบ
เราเรากินก้อยกุ้งดิบเหรอ ไปลำพวนท้อง อือฮะ มันพวกคุณมันจะกินนะ
หักลำพอง หักไปลำพองถึงหอด
ไปแล้วเรา
เมื่อไหร่ละไปกับลงเรือกับหมอมาทำยา
กระเทินไปอะเด้
เพราะว่ามันมีหมอเลยอยู่ในหันนะ
ถ้าเราเป็นตั้งแต่เราบ้านไปเราก็บอกไป
หมอปฏิบัติหมอประจำ
อันนี้ห้อง
มีประจำเลย
ไปแล้วก็ปิดอันนี้ห้องเรากินแล้วเราก็ไป
แต่ก็ชมพู
กูว่ากินก็เพื่อนจะไปเลยเนาะ
ยากับหมอเขาเตรียมมาแล้วชมพูเลย
เราอยากมาไหน เราอยากมาไหน อ๋อ
เป็นมากแต่ว่าอย่างบัวเราเนาะ
ยังผ่านไปมั้ง ข้าอยากกันยังท่านใจหาย อยากกระจ้างให้อยู่พ่อ
ใครแล้ว
บ่ตายหรอกคนเนาะ นั่งบ่ได้ก็นอนฟังอยู่เต็นท์คนละฟังเอาคนละ
ผมเปิดใช่จะมากดก็ออกเลย
นั่นยาก
เพชรเพชรเพชรพี่น้องเอ้ย
เจ้าคุยคอยคุยพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บอืม นี่ล่ะ อาหารบ้านเฮา เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะจ๊ะ อืม กินกับผัก ลวกสะเดาผักซี
ยามยาม เห็นไผตัวนี้
แม่มองห้อง
ปลาเฮาบ่มีผู้กินครับ
แซ่บกูแกงก็ไม่ไปแล้วเฮ้ย
อืม
อืม
แซ่บได้ป่านะมันสมมะขาม
อืม
แบบชมสมหวาน
ทำคำทุก
อาหารสดสด
แซ่บกว่าหมักอันนี้
โอ้โหไม่ใช่
เริ่มมาก็
แม่น
ก็ว่ากินดิบนะ
คุยเอายายบุญคุยเอา
กูไปแซ่บ
มันสิบ่เบิดเด้
ได้ลายตากแห้ง
ในหม้อก็ยังหลายอยู่
รถนะ
แม่
มาทอดก็จะมามาคัก
ใช่เลยบุ้งอ่ะ
ที่มันไม่ทัน อืมไอ้พูดดิมันมาแล้ว
ปากฟองคักเลือดเป็นลายนะ
มันมาเหลียมันเปลี่ยนอะไรอ่ะ
มึงบางทีมันเกือบตาย
ไปซื้อก็ไปจอดหัวโมงแล้ว
กุ้งกุ้งขั่วนี่ก็แซ่บเด้
แสบ
นี่กุ้งขั่วนี่ก็แซ่บท่านผู้ชม
อืม
มันจะนัว
เปิดมาเพื่อแล่นไล่ไก่ได้เหมือนนะ
กุ้งเฮ้ย
เขาว่าขั่วกินก็ตำบักหุ่ง
เฮ้ยจำบ่อยากนะเพราะมันกินอ่ะมันปากปาก
ปาก
ข้าวหมู มันเสีย
ไพ่เฮ็ดไงแต่ว่า ถ้ามันในรุ่นน่ะเราเห็นหมักแบบนี้
โอเค
เราหมักเลย
โลกมากอืมอยู่ที่กันยากอยู่หันกันยากอยู่นี่โลดอยู่ค่ะ ตรงเมือง อยู่หันไปมอเขาอยู่ประจำเดือนเว้นคือมันจำบะ
แล้วลูกแล้วก็ไปน้ำเหรอวะ
อืม
เออทวนอ่ะ
ไปไปถึง ปลาช่องไป
แต่มาส่งซื่อ
ปักทางลูกกูน่ะก็
นี่มันมาหลอกขายอย่างวัน
เพื่อคนละเจ็ด
ว่าเลยฮะ
ไปเก็บกินอยู่แถวนั้นน่ะ
ๆแซ่บพี่น้องกินหลายคน
เออมันเคยเห็นนะมันว่าอย่าไปแถวนี้น่ะ
แย่งกันกิน วันนี้ก็เป็นเมนูกุ้ง
ต้องรถ
เอามาจากน่านเพื่อขายไอติม เดี๋ยวมื้อหลังที่ไปเอามา เนาะ
แต่เลยนะ
สวรรค์อยากได้มาปล่อย
แต่เลยนะ
แต่จริงไปจอบหลายเทื่อแล้ว ตอนนั้นมันน้ำลายมันบ่ได้
นำน้องข่อยเอากุ้งลงเลยเด้อ ว่าจะกินผู้เดียวไปจะเจาะกับไผ่เนาะ เอากุ้งลงกับปลาลงแล้วไป
พี่น้องจ๋ามาเนี่ยจะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
จ้า
ลงน้องได้เนาะ
ไปท่านผู้ชม
น้องน้ำ สวัสดีจ้า น้องก็ตักน้ำกินนะ ตักไว้นะ
กินบ่ได้แล้ววันนี้ เราจะปล่อยกุ้งปล่อยปลา